สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่องขายดี Channel กันอีกแล้วนะคะ ค่ะ วันนี้จะพาทำคลองแครงกรอบค่ะ ค่ะ นี่คือแป้งสาลีตราว่าวค่ะ กะทิ น้ำตาล ไข่ไก่ เกลือป่น น้ำมันพืช น้ำปูนใส นี่คือส่วนแป้งนะคะ ส่วนน้ำตาลเคลือบก็จะมีน้ำตาลมะพร้าว น้ำเปล่า แบะแซ น้ำมันพืช รากผักชี กระเทียมพริกไทย น้ำปลา นี่คือน้ำตาลเคลือบค่ะ ลงมือทำเลยค่ะ จากนั้นเราจะมานวดแป้งกันค่ะ ทำแป้งหลุมตรงกลางไว้นะคะ ไข่ไก่ค่ะ เกลือป่น น้ำตาลทราย น้ำปูนใส น้ำมันพืช กะทิใส่ทีหลังค่ะ คนแป้งให้เข้ากันค่ะ ทยอยใส่กะทิค่ะ ไม่ต้องใส่ทีเดียวหมดนะคะ ค่อยๆเติม เดี๋ยวแป้งจะเหลวเกินไป แก้ยาก ค่อยๆเติม ใช้มือนวดค่ะ ล้างมือเรียบร้อยแล้วค่ะ กะทิค่อยๆเติมนะคะ จากนั้นเราจะวางลงแผ่นรองนวดนะคะ เราจะนวดแบบนี้นะค่ะ พอเราได้แป้งประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้ ประมาณนี้ค่ะ เราก็จะพอค่ะ พักแป้งไว้หนึ่งชั่วโมงค่ะ นำผ้าขาวบาง ชุบน้ำบิดให้หมาด คลุมเอาไว้หนึ่งชั่วโมงค่ะ ให้แป้งอิ่มตัวค่ะ ค่ะ จากนั้นมาโขกรากผักชีกระเทียมพริกไทยค่ะ พริกไทยเม็ดค่ะ ค่ะ จากนั้นใส่รากผักชีลงไปค่ะ กระเทียมค่ะ หั่นเป็นท่อนเล็กๆนะ จะได้โขลกละเอียดง่าย โขลกให้ละเอียดเลยค่ะ พักไว้ค่ะ จากนั้นโรยแป้งนวลที่ ถาดนะคะ เพราะว่าเราจะทำ ตัวคลองแครงแล้วนะคะ แป้งนวลก็คือแป้ง ตาว่าวค่ะ ตัวที่เรา นำไปทำคลองแครงนะคะ โรยแป้งไว้ค่ะ ค่ะ แป้งก็ครบหนึ่งชั่วโมงแล้วนะคะ ค่ะ แล้วก็ นวดอีกสักเล็กน้อยค่ะ จากนั้นแบ่งแป้ง แบ่งแป้งขึ้นมาค่ะ ประมาณเจ็ดกรัมนะคะ ค่ะ นี่ก็คือตัวทำคลองแครงนะคะ ใส่แป้งเล็กน้อยเคาะออกค่ะ ค่ะ จากนั้นเราก็จะหยิบแป้ง ขึ้นมาเจ็ดกรัมค่ะ และให้ผ้าขาวบางคลุมไว้แบบนี้นะคะ กันแป้งแห้งนะ แล้วเราก็จะมาวาง วางลงตรงกลางค่ะ รีดให้แบนค่ะ ใช้มือรีดให้แบน ประมาณนี้ วาง วางซ้อนกันเลยค่ะ วางซ้อนกันแบบนี้นะคะ เราก็จะทำไปจนกว่าจะหมดค่ะ ทำแบบเดิมค่ะ หยิบขึ้นมา เจ็ดกรัม รีดให้แบน เวลานำวางลงแล้วเขาจะหดขึ้นมาแบบนี้ เพราะฉะนั้นเราต้องรีดให้แบน แบบนี้ วางซ้อนกันไว้ค่ะ เวลานำลงทอดเราจะเอาแบบ ยกเป็นแพรๆแบบนี้นะคะ ลงทอด ค่ะ หลังจากที่เราทำเสร็จแล้วนะคะ เราจะนำลงทอดเลยนะ น้ำมันให้ร้อน ตั้งน้ำมันให้ร้อนค่ะ ถ้าฟูขึ้นมาแบบนี้ก็คือร้อนแล้วนะคะ จากนั้นปรับเป็นไฟอ่อนค่ะ ปรับเป็นไฟอ่อนนะคะ นำลงทอดเลยค่ะ ติดกันไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวเขาก็จะออกเอง รอให้เขาลอยขึ้นมาค่ะ ค่ะ พอเขาลอยขึ้นมาเราก็คนได้นะคะ ค่อยๆคนนะ ใช้ไฟอ่อนในการทอดนะคะ ทอดไปจนกว่าจะเหลืองกรอบค่ะ ส่วนไฟที่เราทอดเราจะใช้ไฟอ่อนประมาณนี้ค่ะ ค่ะ พอได้สีประมาณนี้นะคะ ให้เราเร่งไฟขึ้นมาหน่อยค่ะ เป็นไฟกลางค่อนอ่อนค่ะ ตอนแรกเราทอดไฟอ่อนนะคะ ตอนนี้เริ่มปรับเป็นไฟกลางค่อนอ่อนแล้วค่ะ คนเรื่อยๆค่ะ จะได้เหลืองทั่วชิ้นนะคะ คนกลับขึ้นกลับลงแบบนี้ ค่ะ พอน้ำมันนิ่งแล้วนะคะ แบบนี้นะ สีก็กรอบดีแล้วนะคะ ค่ะ จากนั้นนำขึ้นเลยค่ะ วางพักบนตะแกรงค่ะ แล้วทอดครั้งต่อไปเลยค่ะ ทอดไฟอ่อนค่ะ รอให้ลอยขึ้นมาแล้วค่อยคนนะคะ ค่ะ ใช้กระทะใบเดิมค่ะ เทน้ำมันออกนะคะ ให้เหลือน้ำมันไว้สักประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ จากนั้น ใส่ กระเทียมรากผักชี พริกไทยลงไปผัด ให้หอมค่ะ ค่ะ พอเหลืองหอมดีแล้วนะคะ จากนั้นใส่ น้ำตาลลงไปละค่ะ ค่ะ จากนั้นเป็นน้ำปลาค่ะ น้ำเปล่าค่ะ เคี่ยวไปจนกว่าน้ำตาลจะเหนียวนะคะ ค่ะ พอเริ่มละลายแล้วนะคะ ทุกอย่างละลายดีแล้วนะ จากนั้นใส่แบะแซลงไปค่ะ รอให้น้ำตาลเหนียวข้นค่ะ ค่ะ พอเขาเริ่มเหนียวข้นแบบนี้นะคะ เนี่ยฟองเขาจะละเอียดแบบนี้นะ เนี่ย ค่ะ จากนั้นปรับเป็นไฟอ่อนค่ะ ไฟอ่อนสุดเลยนะ ค่ะ จากนั้นใส่คลองแครงลงไปค่ะ คลุกค่ะ ปิดแก๊สได้เลย คลุก คลุกให้เคลือบทุกอันค่ะ ค่ะ พอเขาได้แบบนี้เราก็จะ พอแค่นี้ค่ะ ไปเทใส่ถาดเลยค่ะ ค่ะ เทใส่ถาดแล้วเกลี่ย ไม่ให้เขาติดกันค่ะ ค่ะ จากนั้นวางพักให้เย็นสนิทค่ะ เกลี่ยไม่ให้เขาติดกันแบบนี้นะ ค่ะ จากนั้นวางพักให้เย็นสนิทค่ะ ค่ะ นี่ก็เย็นแล้วนะคะ อร่อยมากเลยค่ะ คลองแครงกรอบพร้อมเสิร์ฟค่ะ ค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องขายดี Channel ของเราด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ